พูดแล้ว
อย่าว่าบ้านน้องเต่าเด้
เจ้ามันทหารบ้านนี่ยังก็เฮาออกมาบังหัน
บ้านนาอุดมอีกคุมหนึงบ้านคุมหนึงของนาอุดม
ที่เฮาลัดออกมาฮะ
แต่ส่งเข้าไป
พี่หน้าอุดมอยู่ข้างหน้านี่ของแท้
แม่นบ่
เฮาว่าตั้งแต่เข้าบ้านหน้าอุดมจักเทื่อ
แม่นทั้งบ่
แม่น
โอ้ย
เอามาขึ้นสิว่าเข้าบ้านหน้าอุดม
โอ้ไป
อีหยังเฮาวนไปวนมาตั้งดนแค่บ้านหน้าอุดมอยู่พี่
โอ้แล้วหาบ้านนาอุดมแท้ๆอยู่นี่เนาะ โอ้แสดงเข้ามาหนึ่งหันบ่ทันแม่นติซะ เนาะ
งานเบิ่งไปเหมือนเอ้า
ที่แท้บ้านนาอุดมอยู่นี่พี่น้อง
หน้าอุดมอยู่พี่ออกจากหน้าอุดมแล้วไม่เห็นไปเอ้าเขาว่าตั้งแต่เข้าหน้าอุดมอยู่
บ่แม่นออกจากนี่ก็พังเคน
เอาออกจากนี้บ้านนี้ยังครับ
โอ้
บ้านพังเคนโรงเรียนนี่ใกล้ๆลงทางไปเลย
เอา แล้วที่ว่าอันองค์การบริหารส่วนตำบลพังเคนอยู่ทางไหนกันครับ
ก็บ้านพังเคนอยู่ <laughs> พุ่นน้องเต่าพุ่นแหละค่ะ
ราชการส่วนท้องถิ่นตำบลพังเคนพี่น้อง ศูนย์บริหารราชการส่วนท้องถิ่นตำบลพังเคนโอ้แต่ว่าคืองามแท้ผมเคยผ่านมาจักเที่ยวอุ้ยสวยงามมากเลยครับผม
ศูนย์บริหารราชการส่วนท้องถิ่นตำบลพังเขตเอ้า
เนี่ยเบิ่งป้ายดู
บ่แม่นอบต.เขาเหรอวะ
แม่นนี่เลี้ยวซ้ายเข้าไปเป็นอบต.พังเคนเลี้ยวขวาเขมราฐเลี้ยวซ้ายเข้าไปตะการพืชผล
หือ
โอ้แต่ว่าคืองามแต่หลังคาก็สีรุ้งพุ่นน่ะ สวยงามมากเลยครับเด้อ
แต่อิหยังโรงเรียนหยังตัว
โรงพยาบาลพุ่นเนี่ย
คือมีโรงเรียนนำ
โรงเรียนนั้นโรงเรียน
ฮะ
โอ้มันอยู่นี่หนีเบิดเลยครับศูนย์อปพลกับแม่นศูนย์ข่าวสารแม่นเบิด
ทางเข้า แม่นศูนย์อิหยังล่ะนี่
ไอ้หยังเพิ่นกับศูนย์ราชการ
เฮามาแต่กี้บ่เคยเห็นเลยบ่เคยมี
ฟังนี่คือหยังนี่บ่
อย่าว่าอิหยังนี่
ฟังนี่ก็อิหยังโอ้
อันนี้ ศูนย์อิหยังตัวนี้
คุณมีฮอดเด็กเล็กเล่น
เอาศูนย์เด็กน้อยมั้งตัวนี้
สระว่ายน้ำก็มี
ไส
สนามเด็กเล่นพุ่นทั้งในพุ่นน่ะ
โอ้บ่เป็นตาเข้าไปลอย
<laughs> เฮงฮ้อนบ่
อย่าว่าเทศบาลเด้เทศบาลพังเคนบ่
อันนี้เป็นหยัง แม่นครับอันนี้เป็นหยังอนามัย
อันนี้ แม่นว่าเรือนคนมั้ง
โอ้มัน
เรือนเพิ่น
ยังบ่พี่น้องมันแต่ว่างามเลยครับอบต.พังเคนอีหลี
อบต.พังเคนนั่นอีหลีแหละสำนักงานอบต.
องค์การบริหารส่วนตำบลอบต.
โอ้
พังเคน
ไปเข้าพังเคนเบิ่งก่อนบ่
เขาบ้านพังเคนบ่มันตำบลพังเคนก็เป็นบ้านพังเคนเลยบ่
แม่น
โอ้อันนี้มันอีหยังอีกล่ะกองสาธารณสุขว่ามันอยู่ในน้ำกันเบิดเลย
แม่นมีเรือนอิหยัง โบราณโบราณอิหยังเรือนอีสาน
โอ้แม่นครับ
เอาหม้องใดนี่โอ้ทางหน้าบ่แม่นทางเข้าบ้านพังเคนบ่
ฝ่ายอีหยังอีก
ฮะ
เนี่ยมันเป็นโครงการฝายกันน้ำอีกล่ะ มันน่าอุดมเลยบ่
บ้านนาอุดม
สิไปไสเขาเคยไปอยู่บ่
บ่หม้องอีนางน้อยๆคลิปก่อนนั่นบอกว่าไปบ้านนาอุดมเราเข้านี่ก็ได้วะ
โอ้ มันสิไป คลิปที่เขาออกมาจากบ้านน้องเตานั่นบ่
เออ
ที่นั่งน้อยๆบอกว่าลัดไปนี่สิไปบ้านนาอุดม
แม่น
แต่ว่าอันนี้ถ้าเขาลัดออกจากอบต.พังเคนไปนาอุดม
ว้าจั่งใดได้มาแล้วก็เข้าไปเบิ่งเนาะ
1.7 กิโล เอาแล้วเฮาบ่เข้าไปบ้านพังเคนเบิ่งบ่
ก็เพราะเข้านี่ก่อนแล้วมันก็ออกไปพู้นจั่งบ้านพังเคน
ไปทางไหนก็เป็นฝายชลประทานขนาดเล็กคือกันเด้
แม่น
ฝายห้วยสัน750เมตรนึงบ่ถึงโลเข้าไปนำกันนี่กับบ้านนาอุดมนี่
ไส เออพอดีเข้าไปเบิ่งฝายนำปะ
สรุปเข้าไปนาอุดมก่อน
เออแล้วก็เข้านาอุดมนำ
เข้านาอุดมแล้วเขาจังออกมาพังเคนเนาะมันส่วนสถานที่ราชการเบิดเลยเนาะของอบต.พังเคนมาอยู่จุ่มเล็กนี่แบบนี้
เอ อ ศูนย์ราชการอบต.
แม่
ตำบลพังเคน
ลงไปนี่บ่ ลงไปนี่บ่ บ่ลงไปหน้าเพิ่นดอกเนาะ
750เมตรนี่มันไกลส่ำใดวะ มันบ่ถึงกิโลเดะแต่มันแม่นบ่ล่ะ
นี่ สุดนี่แม่นนี่จักหน่อยนี่แหละ
มันแม่นแล้วบ่นี่
แม่น
มันบ่ไกลเดะซั้นนี่ เออ
750เมตรก็บ่ถึงพันแหล้ว
หือ บ่ถึงแล้วใครว่า700บ่ถึงพัน
ไปไสตรงคือเลี้ยว
พันหนึ่งก็กิโลหนึ่ง
ตรงคือเลี้ยว
มันมีเลี้ยวอยู่บ่เดี๋ยวนี้
นี่เดี๋ยวเลี้ยว
มีแต่โค้งซื่อๆโอ๊ยโอ้
นี่เดี๋ยวเลี้ยวไปพุ่นบ้านใดบ่พุ่น
โอ้บ่ไปซั้นหม้องอีนางมันขี่รถจักรยานออกมาหั้นล่ะ
บ่แม่น พูนมันสิไปสอดพูนที่นางน้อยขี่เขาอยู่สวนหมู่บ้านพุ่นเป็นคอนกรีตอย่างดี
จัก แม่นบ่
แม่นอันนี้เขาสิไปบ้านนาอุดมเนาะ
นี่แหละฝายซะก่อนนี่แหละจั่งไปบ้านนาอุดมแม่นฝายบ่
ฝายคือบ่ทันฮอด700เมตรมันมาเกินกิโลแล้วเด้อนี่
ถึงซะบ่ นั่นเด้ฝายทางหน้านี่เด้ นี่ๆๆๆ
เรื่องนี้บ่
โอ้ย
โอ้หน้าเขาเจ้าเนาะ
สิเข้าไปเรือนเพิ่นหยังจักหน่อยเพิ่นก็ปล่อยอั่นเจ้าถิ่นมาไล่อีก อ้อมันแม่นฝายหรืออิหยัง แม่นฝายอยู่บ่
ฝายนั่นแหละผู้เห็นน้ำอยู่
เห็นได้บ่น้ำ
โอ้ยเบิ่งแน่นี่บ่เกินปีนี้เบิ่งแน่ฟ้าวมาเบิ่งฟ้าวมาถ่ายไว้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศแบบนี้
เออ
อีกปีหน้าปีฮื้ออาจสิบ่มีเห็นล่ะเนี่ยมันก็สิเป็นทางคอนกรีตทางลาดยางเลยเบิ่งดิเพิ่นเฮ็ดไว้เบิดแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นเอาไม้มาตอกขี้ดินตอกแอมบ่ให้พังใส่ไร่นาอุ้ยงามคลาสสิกไปอีกแบบนึงเด้อ
เออเนาะ
เบิ่งดิ หน้าไผหน้ามันพี่น้อง
เออ
เอาไม้เอาหยังมาแอมไว้เพราะว่ายามเพิ่นเทปูนเทดินแล้วมันสิพังใส่ไร่นาเนาะ
นี่แหละเพิ่
เอาไม้มากั้นไว้
นเกตถนนเห็นบ่ดินมันลงไร่นาเพิ่น
แม่น แม่นครับผมว่าบ่เกินปีนี้เอ้า บ่เทื่อดำนาแล้วจักหน่อยพาพี่น้องมารอเบิ่งอีกเทื่อนึง
แม่น
บ้านนาอุดม
จักหน่อยก็เป็นคอนกรีต
เป็นคอนกรีตแน่นอนครับบ่คอนกรีตก็ลาดยาง
บ่ บ่ว่าประเทศไทยเดี๋ยวนี้แฮ่งพัฒนาไวคือหยัง
มันสิสวยงามอุ้ยแต่ว่า ให้หน้าบ่สูงจังสิงามเด้ให้หน้าเขาก็ต่ำๆซ้ำนี่
อืม เออเอ้า
น้ำก็อาจสิไหลข้ามทางใส่เบ็ดบัดนี้
เออ เออ
ไปนี่ก่อนเนาะ
มันเด้ฝาย
เอาไปใส่ทางนี่
คือบ่ไปฝาย โอ้ยมันไปบ่ได้ทางนั้น นี่ๆๆไปทางฝายนี่เลยมันก็ออกทางพู้นเลยบ้านนาอุดม
โอ้ยฝายต่อเดียวกันครับอันห้วยบ่หันมั่งห้วยวาน่ะเนาะ
แม่นห้วยเดียวกันล่ะ
ห้วยวาบ้านนานั่นอุ้ย
ฝายห้วยหว้านี่ล่ะ
แต่ว่านี่คือเป็นตาสไลเดอร์ลงไปดีแท้
โอ้ยบ่ลงนำเด้อ
เป็นตามุดไปน้ำทอฟังนั่นมาแล้วก็
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดแล้วใหม่ๆหญ้าเขากำลังปลูกนี่
ห้องกระปู
อืม
เป็นตะมุดมาน้ำทอแล้วก็ตะลูดลงนี่ไหม
แม่น ลงเบิ่งดูล่ะเจ้า
โอ้ยข่อย
ให้ข้อยจอดให้ข้อยลงก่อนเจ้าจั่งลงให้เบิ่ง
ผมสิบ่หลมทอที่
หึ
ผมสิบ่หลมทอ
บ่ล้มบ่ คือจั่งตัวน้อย
คนผู้น้อย เดี๋ยวนะพี่น้องจอดห่มก่อน
โอ้ ร่มหยังคือร่มรื่นดีแท้นี่
โอ้
ร่มไทรร่มไทร
ย พี่น้องมึงนะถ้าเอามาช่วงมันเดือนก่อนนี่แห้งเบิดเด้อนี่
แห้ง
ใบมันกำลังปงพี่น้องมึงนะโอ้ยส วยงามมาก
โอ้คันมีน้ำหลายๆหม้องนี้นะโอ้ยเป็นตานั่งใส่เบ็ดเด้นี่
จังหน่อยนี่แหละ
จังนั้นก็มีคนเฮ็ดศาลาใส่ได้แถวนี้
งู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 ลอยน้ำเห็นบ่นั่น
หยัง
นั่นงูลอยน้ำอยู่บนหินนั่น
งูหยัง
งูเจ้าที่สาธุ
สาธุพ่องูเดินทางปลอดภัยให้ไป ให้
จาดดูล่ะจาดให้เพิ่นลอยน้ำให้เบิ่งดู
จาดอีหยังเดี๋ยวนี้มีแต่ขออันนั้นละให้เดินทางปลอดภัยจั่งใดให้มีโชคมีลาภ
เห็นแต่หัวโผล่อยู่ เพิ่นมาส่งทางเฮา
จักมาส่งมาหยังบ่จักแต่ว่าเราขอก่อน จั่งใดก็อย่าให้มีอุปสรรคในการเดินทางทำคลิปขอให้ปังๆสาธุ ก็นั่นเด้คันมัน
บ่แม่นไปถึงทางหลังพุ่นอ้อมบ่ได้แม่นบ่ไปแล้วจ้ะพี่น้อง
อ้อมบ่ได้ละมันมีทางไปไสบุไปไร่ไปนาเขาว่า
ไปเฮา เดินทางต่อไปพุ่นน่ะงามอีหลี
ออกไปนี่ก็สิออกไปบ้านเพิ่น อ้าวมันคือหลาย
ไปหน้าอุดมต่อครับ
ให้ขึ้นก่อน
ไปหน้าอุดมไสมันขึ้นพุ่นบ่
ขึ้นพุ่นแล้วพุ่นเนี่ยนะทางไปนาอุดมเด้ๆเพิ่นน่ะทางเขียวๆน่ะพุ่นเลี้ยวซ้าย
โอ้ยแต่ว่างามครับเบิ่งได้พุ่นน่ะพุ่นยาวไปพุ่นได้แต่มึงไปน้ำคลองพุ่นเนาะ
งามจัง อ้าว เฮ้ยๆๆๆบ่แม่นห้วยอันนั้นแล้วเดะมันห้วยชันเดะแต่นี่
เบิ่งได้พี่น้อง เอาว่าหันห้วยฝายอันนี้ห้วยสั้นเอาเป็นของบ้านดันหั่งเด้นี่
ห้วยชัน อันนั้นติ
บ้านดันหั่งตำบลพังเคียนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลพี่น้อง
เออ
บ้านดันหั่งยาวมาฮอดพี่
แม่น
เฮาคันเฮาบ่ทันได้เข้าบ้านดันหั่งเด้เฮาสิออกไปบ้านนาอุดมเนาะ
บ่ อือ
พี่น้อง โอ้ยเส้นทางนี่มันคือคลาสสิกแท้นี่ ถ้ามาตอนดอกสะแบงแดงๆนี่คือสิงาม
หือ ไสดอกสะแบง
นี่แหล้วต้นดอกสะแบง
โอ้
ดอกสะแบงมันแท่งใจเด้ แต่ว่าถ้าดอกคูณมันสิซูนใจ
เออ บ่
โอ้ยเบิ่งเนี่ย โอ้ยคลาสสิกอีหลีดอกจานประหารใจ
ดอกจานเด้ตานี้ บ่
โอ้ย
ดอกบัว
ดอกบัวกาหอมอีหลี
<laughs> บ่เกี่ยวดอกบัวก็ไหว้พระ
ดอกลำดวนก็ตำใจเด้
บ่ โอ้มีแต่แนวเนาะ
ทางนี่ดอกอีหยังก็สร้าง
อือ
ถ้าดอกแบบรวยๆนี่ดอกหยัง
หือ
ดอกอีหยัง
อย่าเว้าตัวนั้น ผู้ใดก็บ่อยากได้ดอกตัวนั้น
แต่ว่าซื้อม่วนเด้
อือ
อุ้ยเบิ่งในต้นนี่แหม คันมาบางหันนี่มันสิเป็นคือต้นไม้ตายนะมันแห้งเบิดมันแต่ว่าช่วงนี้เบิ่งติเอ้า อีหยังวะเดี๋ยวเด้อโทรศัพท์คือดับ อีหยังวะ
<chuckles>
ออกมาแต่ยามใดอีหยังวะ
โอ้ต่อข้าวเนาะข้าวหม้องนี้คือสิงามเว้ย
ยามหน้าฝนเป็นตางามเนาะ
เฟืองงามปานนี้ อือ
ยามหน้าฝนมาบ่เฮา มันก็บ่ไกลปานใดเด้
บ่ไกลแหล้ว
เป็นตามาอยู่เด้อแต่ว่าหน้าฝนผมว่าอาจสิได้ขี่คอนกรีตนะ
หือขี่คอนกรีตบ่ขี่นำเด้อขี่รถ
อาจสิได้ เว้าผิดนี่บ่ได้เลย
<laughs>
อาจสิได้ขี่บนถนนคอนกรีต
แม่น
เขาก็ใส่คำแบบประหยัดขี่คอนกรีต
ประหยัด เอาจนบ่ขี่คอนกรีต
โอ้
เอาเด้อคือแม่นแยกโอ้บ่แม่นแยกเว้ยอันนี้เพิ่น <coughs> ไปทางใดนี่
ไปทางไหนล่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ 3-4 ตัว
อุ๊ยๆๆใครอยู่บ่สนใจเรา อย่านำมันไดสินำมันบ่เดี๋ยวนี้
ผมก็ลงไปบ้านเขาเจ้า
โอ้ทางหน้าเพิ่นเห็นบ่เป็นเนินอิหยังเนินอิหยัง
มีฮอดแอ่งแท้
ผู้หมอนั่นคือเป็นตาร้ายมันร้ายอิหยังเพิ่นแล่น หูสีตาสั้นนี่อู้ใครอยู่มันบ่สนใจเรา
มันบ่เห็นเฮาบ่เหรอ
ไป อื้อมันเห็นอยู่แต่มันเล็งไปทางหน้าพู้น
มันแล่นใส่หยังอุ้ย
ขู่มันน่ะ
อุ้ยแล่นอย่างคัก
เออ เออ
มันบ่เห็นเฮาเดะนี่ถ้ามันเห็นเฮามันเอาแล้ว
ขู่อาฆาตมันอยู่ทางหน้ามันบ่เกี่ยวกับเราเลยใครอยู่
มันบ่เห็นเฮาผมว่า
เห็นแต่มันหั้นบ่ได้สนใจ
มันคือสิบ่สนมันคือสิบ่สนใจเลย
บ่สนแล้วมันเล็งใส่
แล่นอย่างคักไปไสล่ะโอ้เร็วคัก
อย่าเอิ้น จะเอิ้นเฮ็ดหยัง
สิว่ากันไปหยัง
เมื่อแม่สู
คือไวแท้
เมื่อแม่
สิว่ากันไปไส
เมื่อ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 
ไปไปมันเมื่อยอย่าแล่น
โอ้แล่นหาผู้สาว นี่เด้นี่โอ้
แล่นคือกูสั้นทีรี
เข้าบ้านแล้ววะนี่
มาที่โอ้ย
เอามาโนนสมบูรณ์โอ้ยบ่แม่นบ้านหยังเกาะ
เถียงหน้าอุ้ย น้องสาวก็เจ้าคือดีแท้ว่า
บ้านหยังเกาะลืมชื่อ
หน้าอุดม
บ้านนาอุดม
แต่ว่าเขาสิไปใส่แบบซ้ายหรือขวา
นี่เลี้ยวซ้ายแล้วเนาะ
ทางคอนกรีตเลยเด้พุ่นแท่งมาป่าอยู่พุ่นเด้
แม่นซั่นบ่ อันนี้ไปทางใดซั้นมันละ
นี่เด้ นี่ซ้ำนี่
จั่งใด มันบ่ส่ำนี้ดอกแต่เราบ่ทันถึกอันบ่ทันเข้าฮอดหมู่บ้าน
เอ้าแล้วมันคืออิหยังวะ
อันนั้นหมู่บ้านอยู่ทางใด
เดี๋ยวหาถามคนเขานี่ว่า
โอ้ นี่ๆ ทางหน้านี่มันสำนักงานอิหยัง
โอ้ ไผอีกสำนักงาน
นี่ คือเรือนคนบ่คือทาสีว่าแม่นอิหยัง
สำนักงานอีก โอ้น้องน้ำคือเป็นตาดีแท้
โอ้บ้านคน โอ้เพิ่นเฮ็ดเถียงดีเนาะเออคืออิหยังเกาะบ่แม่นเถียง
ศาลาน้อย
ศาลากลางหนองสา
ยื่นออกมากลางสระน้ำข้างบน
บ่กลางเลยข้างหนองสา พู้นมีบันไดลงหนองสาตื้มโอ้ย
นี่บ่เอาไปบ้านคน
แม่นซั่นบ่
หมู่บ้านมีเลยหมู่บ้านเพิ่น
ทางหน้าก็ มี
นี่ล่ะหมู่บ้านเพิ่นก็กระจายอยู่จั่งซี้ล่ะครับ
สิแม่นล่ะสิแม่นหมู่บ้านนั้น
อาจสิบ่หลายหลังคาปานใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นกระจายไปอยู่ตามทุ่งนานะพุ่นก็มีอีกสำนักงานบ้านคนคือว่า
แม่นอุ๊ย โอ้มันอยู่เป็นคุ้มเป็นคุ้มนำทุ่งเนาะ
คุ้มละแบบ
อันนี้อีกคุ้มหนึ่ง
4-5หลังเนาะ
เออมาทางพี้อีกก็คุ้มหนึ่ง
บ้านนาอุดมกับตำบลพังเคนเนาะ
แม่น
นาอุดมตำบลพังเคน
โอ้ทางพู้นก็บ้านบักมีหมู่บ้านหนึ่งเด้อทางหน้า
ใส่
พู้นไปทางหน้าพู้น
ไปทางคอนกรีตลองคอนกรีตเบิ่งเนาะ
แม่น แม่น โอ๊ยมันเป็นทางอันดำเลยเด้หั้นเฮ้ย
ใส่
นั่น
เอ้า
ทางลาดยางเลย
ทางดำดันมาใส่อีกวัน
เอาที่เลยงงเลยตอนนี้นี่แหละบ้านนาอุดมน่ะแม่นน่ะ
กับนั่นแหละ
นั่นล่ะ
น้ำเฮานี่ก็นาอุดมพุ่นก็แม่นนั่นก็นาอุดม
เออแม่น
เดี๋ยวอันมึงไปก่อนหาบ่แม่นนาอุดม
ไส
นี่ไป
โอ้บ้านหลังนี้คือคลาสสิกแท้ บ่มีคนอยู่
ไปพุ่น
บ้านหลังนี้ร้างเดะมันบ่มีคนอยู่หึ
ฮะ ไปพุ่นบ่ไปทางหลัง
แม่นโอ้เขตอันนี้
บ่เฮาบ่อยากไปเส้นถนนดำเลย
เขตอันนั้นเนี่ยเขาว่าสิเฮ็ดทางไปอันหยังเกาะบ่แม่นขยายถนนเลยล่ะเขตไอ้ขยายถนนอยู่แต่มันจะเป็นทางลงไปสะพาน
อันไปไอ้เขาเอิ้นหยังเกาะ เฮ็ดทางข้ามโขงอะนะ
สะ เออสะพานไอ้
พี่น้อง
สะพานข้ามโขงไปฝั่งลาวนะ
ทางเพิ่นสิขยายไปฮอดพุ่นแล้วครับ
เขาเอิ้นสะพานหยัง
สะพานมิตรภาพไทยลาวอยู่ปากแซงนะครับขยายไปพุ่นเลย
โอ้เส้นนี้เป็นเส้นเนาะ เส้นเป็นเส้นถนนขยาย
โอ้ถือเฮียนถือหยังก็เบิดเลยนี่เนาะ
เออไปเบิดแล้วนี่
พี่ เส้นพุ่น
แม่นเบิดแล้วนี่
นี่ขอบพี่เด้อครับ
เออ
ขอบพุ่นยาวไปฮอด
พู้น เห็นเขาติดอันนั้นเขตไว้เบิด
กลับไปหาถาม
บ่มีคนอยู่ไปทำงานทางไกลบ่ ไปทำงานทางไกลเลยถิ้มบ้าน ถิ้มช่องปล่อยให้ร้าง แต่ว่าอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหยังบุล่ะ ขี่รถผ่านมาก็เลย แวะเบิ่ง โอ้บักกว้างขยายเลยเนาะเส้นทางเศรษฐกิจสิลง ไปน้ำโขง
ตรงเนี้ยพี่น้อง
ไปข้ามสะพาน
หลังบักใหญ่หลังบักเถียงนาแบบคลาสสิกแต่ว่าห้องน้ำใส่ปูนอยู่เด้อครับเด้อ
โอ้ห้องน้ำดีเด้อแต่เถียงนาก็โอ๊ย
ห้องน้ำใส่ปูน
คลาสสิกเนาะ
โอ้หุ่นทะลุเข้าไป เสาที่สอง
เออ
โอ้
เราออกมาจากบ้านที่เราหนึ่งหั้นเลาะ ออกมามันจั่งใดมาบ้านใหม่ไปเรื่อย
นั่นแหละอันนี้บ้านอีหยังก็ยังบ่ฮู้เลย
บ้านต่อบ้านจักว่าบ้านอิหยังเป็นอิหยังเนาะ
ที่ว่าลั่นเขามา 1.7 กิโลนั่นแหมก็ยังบ่ทันพ้ออยู่
เออบ้านหยัง บ้านหยังชื่อบ้านหยังลืมแล้ว
ตำรวจเขามาบ้านอิหยังอยู่บ่บ้านพี่น้อง
เออ
ใหญ่โตอลังการไปนำทาง
อืม ตอนนี้บ้านหยังอีกตอนนี้
เข้าบ้านใหม่ไปเรื่อย
โอ้
บ้านอีหยัง บ่แม่นบ้านที่นางน้อยบอกนั่นแหมบ้านอีหยังก็คือ
จั่งว่าลืม <chuckles> เออมันอยู่ในหัวคลิปเราอยู่
โอ้ย พุ่นมันก็สิออกถนนลัดไปไสบุน่ะ
โอ้ อืม
สงสัยลัดไปตำบลหัวนาพุ่นล่ะคือ มันสิออกจากถนน
บ้านโนนสมบูรณ์มั้ง ที่เราหานั่น
บ่แม่นบ่แม่น
บ้านหยัง
แม่น้อยมันว่าบ้าน โนนสมบูรณ์น่ะมันข้ามถนนมาพุ่น
แต่อีนี่บ้านหยังล่ะนี่ มันอย่าว่าบ้านโนนน้อยโอ้บังคับน้ำห้วยกระจีนห้วย
บ้านหนองหอย
มันฮอดห้วยกระจีนแล้วเดะนี่
ห้วยกระจีนไสอีกบ้านนี่
พู้นล่ะเขื่อนห้วยกระจีนน่ะ
บ้านหนองหอยเด้อนี่เฮาเข้ามานี่
แม่นทำบ่
แม่ผมเห็นป้ายว่าหั่น บ้านหนองหอยเราว่า โอ้ พี่น้องนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเล่าๆ
อืม
อ้าวแม่คิดนาอุดมพะนะบ้านนาอุดม
มันนาอุดม
ก็อีนางน้อยก็ว่าบ้านนาอุดมนั่นแหละแต่ว่าบ้านหนองหอยมันซี้เข้าไปพุ่นพู้นเห็นบ่พุ่น
เออๆๆๆ แม่นพู้นบ้านหนองหอยพู้น
เข้าไปทางพุ่น ก็สิไปบ้านหนองหอยบ้านปลาแหลว
โอ้ บ้านต่อบ้านเนาะจักแม่นอิหยังเออ
ลาวดอกหัวหน้า เอามันนี่ไสบ้านนาอุดมเบิดแล้วบ่
มันสิแม่นแหล้วหั้น
อ้าวเฮาสิไปไสล่ะตรงนี้ดิ
ฮ้วยบ่จักแหล้วตานี้ ว่าสิแวะถามชาวบ้านเจ้าก็บ่จอดให้ข้อย
โอ้ เอาเนี่ยนี่ป้ายหมู่บ้านเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไส
นี่
เบิ่ง บ้าน อ้าว
บ้านหนองเต่า
มัน โอ้
<laughs> บ้านหนองเต่า 2.3 กิโลโอเลี้ยวเข้าไปนี่ก็ได้บ้านหนองเต่า
มัน เออที่เออแม่นนี่ทางเข้าบ้านหนองเต่า
เฮาสิลัดไปออกหนองเต่าอยู่บ่
แต่ว่าเราออกมาเมื่อกี้นั่น
แม่น
บ้านนาอุดม
แม่น
แม่น
บ้านเฮาสิเลี้ยวไปหนองเต่าอยู่บ่
บ่เลี้ยวแล้วไปทางหน้าเลย
บ้านอิหยังทางหน้าก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งบ่
แม่น โอ้มันบ้านอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนา
มันล่ะต่อกัน
ใกล้ชิดติดกันนั่นก็จักเป็นซ่องใดเป็นซ่องใดเนาะ
มันเป็นบ้านต่อบ้านนำเด้
อืม
นี่พี่น้องลัดเข้าไปนี่ก็สิเป็นทะลุออกบ้านหนองเต่าที่คลิปก่อนที่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ๆๆทางเข้าบ้านหนองเต่า
บ้านหนองเต่า
อืม
แต่ว่าตรงไปพี่เขาสิไปบ้านอิหยังแค่นั้น
ทาง เข้าบ้านหนองเต่าตัวนี้
ทางนั้นบ้านหนองเต่าแต่ว่าถ้าไปทางพุ่นบ้านหนองหอยครับ
อืมตอนนี้สิไปไสตอนนี้
นี่เบิ่งป้ายก็ได้แม่นบ่ บ้านนาอุดมแล้วเขาผ่านไปผ่านมาว่านาอุดมน่ะคือเพิ่นแยกออกไปอยู่นำไร่นำนาเนาะ
อืม
โอ้ บ้านนาอุดมกับตำบลพังเคนบ่
วัดเออๆแม่นๆๆบ้านนาอุดมตำบลพังเคน
นาอุดมตำบลพังเคน อำเภอนาตาล
จังหวัดอุบลคือเก่า
จังหวัดอุบล โอ้พี่เป็นบ้านเขาเจ้าอีหลีอยู่พี่อยู่กลาง
อืม
สองฝั่งถนนเลยครับถนนดำผ่ากลาง
แม่น
อืม
โอ้แสดงว่าบ้านเขาสิใหญ่เติบเดะนี่เนาะ
ใหญ่เติบอยู่ครับ
บ้านพัฒนาอยู่
โอ้ยลืมหัวข้อ
บ่แม่นเรา กายไปหนึ่งหั้นบ่กายส่งทางหลังบ้านออกไปทางอีกช่องหนึ่ง
แม่นบ่ พู้นเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอาคารพาณิชย์
นี่บ้านนาอุดมโอ้เพิ่นเฮ็ดตึกเฮ็ดหยังงามเด้
เฮ็ดเป็นอาคารพาณิชย์บ่จักผมว่า นั่น
นี่ๆส่งไปทางนี้
วัดนาอุดมก็มีเด้
บ้านเพิ่นหยังวัดนาอุดม
ไปอยู่บ่วัด
เออ เดี๋ยวเบิ่งรถก่อนเด้อเสียงแป๊ดๆอิหยัง อันนี้วัดนาอุดมเพิ่นมีงานอิหยัง
เพิ่นมีงาน
ผู้ดีๆๆไปเบิ่งงานไปเที่ยวงานเพิ่น
เขาไปฟังพี่ก่อนพี่น้อง
ฮะ
เขาไปฟังพี่ก่อนเขาบ่ทันเข้าไปหางาน
นี่แหละเราเข้าที่แรกบ่แม่นหม้องนี้บ่
บ่ทันได้มาจักเทื่อ
ฮะ อย่าว่าบุญบ้านเพิ่นใด
เสียงเพลงอยู่ทางใดดูนี่
อยู่วัด
นั่น
เออเฮ้ยเราผ่านมาแล้วว่า
เฮาบ่ทันผ่าน
นี่ๆเราผ่านหม้องนี้เราเลี้ยวออกไปเลยนี่ๆๆๆ
เฮาบ่ทันมานี่จักเทื่อเฮาสิเลี้ยวไปไส
เลี้ยวนี่แหละนี่นี่ข้อยจื่อได้ป้ายนี่ นี่เราออกมาจากนี่นี่
ออกมาแต่ไสนี่เฮาบ่ทันมาไส
โอ้
เฮาบ่ทันมา
เราโค้งไปหั้นแล้วออกไปทงทุ่งนาเลยน่ะ
บ่ทันได้ลงมาจักเทื่อ
นี่ๆข้อยจื่อเรือนเพิ่นนี่ได้
เฮ้อ บ่แม่น
หือ
บ่แม่นบ่แม่นบ่ทันมาจักเทื่อ
แม่นๆๆๆนี่
นั่นไปถามยายเลาเบิ่ง
เราเลี้ยวออกไปหั้นเลยนั่นไปทางทุ่งนาหลังไปทุ่งนาไปเลย แต่ว่านาอุดมมันบ่แม่น
ทุ่งนาว่าไหนอั่นเฮาบ่ทันมา
เพิ่นทำความสะอาดบุญบ้านวันที่15
โอ้อันเปิดหมอลำบ่แม่นลำซิ่งบ่ซั้น
บ่เปิดเครื่องซื่อๆทำความสะอาด
โอ้ย กำลังว่าสิแวะไปเที่ยวบุญมาฮอด
มาถ่ายเฮ็ดหยังล่ะ
มาถ่ายวิถีชนบทนี่ครับ
โอ้
ขออนุญาตเด้อครับเด้ออันนี้บ้านนาอุดมเด้อเนาะแม่เนาะ
จ้า แม่นจ้ะ
อืม
แล้วเราเข้ามาแต่ทางบ้านโนนสมบูรณ์อิหยังพู้นต่อกันมา
พู้นโนนสมบูรณ์
โอ้อยู่ทางใด
สับสนเลยงงเลยผม <chuckles>
เขามาทางบ้านหนองเต่าพู้นนะครับลัดมา
เออพู้นน้องเต่าอยู่ตัวนั้นโนนสม้บูรณ์ก็อยู่ตัวนั้น
โอ โอ้
ขี่มานึกว่ามันออกจาก
แล้วก็เข้าไปนี่
ผมล่ะว่ามันออกจากนาอุดมแล้วมาเห็นป้ายเอ้าเราบ่ทันได้เข้านาอุดมอยู่
บ่แม่นออกจากนี่ก็พังเคน
เอาออกจากนี่บ้านอิหยังครับ
โอ้
บ้านพังเคนโรงเรียนนี่ใกล้ๆนำทางไปเลย
เอ้า แล้วที่ว่าอันองค์การบริหารส่วนตำบลพังเคนอยู่ทางใดซั้นครับ
ก็บ้านพังเคนอยู่ <laughs> พุ่นน้องเต่าพุ่นแหละค่ะ
โอ๊ยสับสนเลยผมงง
เออสับสนนั่นแหละผู้บ่จักเนาะ
บ้านเราลัดไปนี่มันสิไปออกอำเภอนาตาลเลยบ่ครับรึใด
งงเลยครับอืม
จ้าไปนี่ก็บ้านพังเคนแล้วก็หนองเมืองก็นาเวียงก็
อืม
โอ้
อืม
ขึ้นไปทางพุ่นก็
ยหลายขนาดเนาะ
ไปอำเภอ
อืม
เห็นเพิ่นชี้ไปทางพู้นเพิ่นว่าอิหยังบ้านอัน ตาแหลวบ้านอิหยังไปพู้นหัวนาไปพู้นบ่บ้าน
พุ่นแต่แล้ว
เออ
แต่
แฮ่งไปพู้น
แล้วหัวหน้าจะผ่านมาแล้วพุ่น
นั่นแหละผมเห็นป้ายไปทางพู้นเลย
เออตัวนี้ก็ไปนี่สิไปนาตาลไปจั่งสิเป็นสง่าตัวเทิงนี่นะบ้านต่อบ้าน
มันเป็นบ้านต่อบ้านเนาะ ผมบ่เคยมาเส้นนี้จักเที่ยผมเคยไปเส้นแต่บ้านหนองเต่าไปหั้นนะครับ
อืม
เออบ้านน้องเต่าขึ้นหันไปพุ่น
ครับ
เพราะเรามาเราบ่ได้แล่นนำเส้นหลัก
ก็ได้
เคย
เราแล่นเส้นนำทุ่งไร่ทุ่งนาเลยงงอะนะครับ
แม่
โอ้เสียงเพลงอยู่พู้นผมนึกว่าเพิ่นมีบุญ
อืม
บ
บ้านอยู่วัด
อืม่ มื้อใดก็บุญบ้าน
เพิ่นทำความสะอาดติแม่
วันที่
วันที่
โอ้ใส่สงกรานต์เลย
15 ผ้าป่า
15ใส่สงกรานต์โอ
มีผ้าป่าพร้อมเล้ย
ผ้าป่า
เป็นตาม่วนเด้อ
ผ้าป่าเฮ็ด
วันที่ 15เมษายนเด้อครับเด้อบุญบ้านบุญผ้าป่าเป็นผ้าป่าของบ้านหนองเต่าเนาะ
หาเงิน
มัน
หาเงิน
บ้านหยังบ้าน
เสียค่าแม่
โอ้ยบ้านหนองเต่าพุ่นล่ะบ้านอิหยังก่อนนี่
บ้าน
บ้านนาอุดม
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 อยู่บ้านใดนี่
บ้าน
โอ้ย
อยู่ทางพู้นล่ะเขมราฐ
อยู่เขมราฐ
โอ้
บ่ไกลกันดอกแต่ว่าบ่เคยมาเลาะจักเทื่อครับ
แม่นๆบ่เคยมามันก็สับสนอยู่
ครับ
แม่น
อันเพิ่นก็สิเท
สิลงวัดคือกันบ่แม่
บ่มาแต่เบิ่งเพิ่นสิเทพื้น
อ๋อโอ้เรือนอยู่นี่
บ้านใหญ่คือกันเนาะครับเนาะบ้านนา
นี่เด้เฮือน
โอ้
อุดมเนาะสองฝั่งทางบ้านใหญ่คือกันเนาะครับเนาะ
เออครับ
มันยาวมาแต่ปากทาง
อืม
จังว่าผมว่าย้ายมา
มัน
อืม
จักแม่นบ้านใด
ยาว
<chuckles>
มาก็ฮอดวังนี่ก็ไปพังเคน
ครับ โอ
เอ้อ
เป็นตำบลที่ตำบลพังเคน
ออกจากนี้ไปก็ออกบ้านพังเคนเนาะครับเนาะ
อืมๆๆ
มันเป็น
อืม
เราออกมาทางดำทางนี้ทางเส้นนี้จะไปบ้านพังเคนว่าติเพิ่นว่า
แม่น